เอาละครับพบกับผมปอนป้าปักเปิบอีกแล้วนะครับนี่เราอยู่ในเกม Palworld เอาละครับพบกับผมปอนป้าปักเปิบอีกแล้วนะครับวันนี้เราอยู่ในเกม Palworld ก็บอกได้ว่าตอนนี้ผมเล่นมาจน น่าจะจบแล้วแหละ เพราะว่าตอนนี้ก็เลเวล50 แล้วก็มอนทุกตัวมีครบแล้วมีกิสโบมีนู่นนั่นนี่บักเบิกอะไรก็ทำไปหมดแล้ว ไม่เหลืออะไรให้ทำแล้ว ต่อมาผมจะมาแนะนำผู้เล่นใหม่นะครับ ใครที่แบบเพิ่งเริ่มเล่นหรือเลเวลยังไม่สูงหรือไปเล่นเซิร์ฟที่แบบ EXP คูณ1หรือ EXP คูณ 1.5 นะครับ เดี๋ยวผมมาแนะนำช่วงเลเวล1ถึง30 ก่อนว่ามอนที่ควรจะมี คืออะไรบ้างนะครับ อันดับแรกเลยก็นี่ตัวนี้ ต้องมีเพราะว่าผมพูดตรงว่าแบบชีวิตดีขึ้นมากเพราะมันวิ่งเร็ว นี่ไอหมานี่มันดีแล้วมันเก่ง คือ skill คลิกธรรมดาไอ้ท่าพ่นอ้วกเนี่ย แบบพอยิงปุ้งเนี่ยยิงใส่บอสปุ้งก็วิ่งหนีได้เลยเนี่ยยิงปุ้งวิ่งหนี แล้วมันวิ่งเร็วมันหลบ skill บอสได้ แถม skill power bomb อันเนี้ยแรงมากนะ แรงแบบแรงจัดๆเลยอะ อันนี้ก็คือดีนะครับ หมาตัวนี้ควรจะต้องแบบหาจับตั้งแต่แรก ๆเลยนะครับสำหรับต้นเกม ตัวที่2ก็คือตัวนี้เกลคราวจริงๆไม่ได้ใช้สู้หรอกครับ ตัวนี้เอาไว้แบบอย่างนี้ เอาไว้แบบสมมุติเรามี fall damage อย่างเงี้ยเราก็ล่อนลงจากหน้าผาใช่ไหมเราก็ ทำแบบนี้แทนนี่อย่างงี้ เนี่ยมันก็จะ save ชีวิตเราได้ กด spacebar 2ทีอะไรอย่างเงี้ยครับ เนี่ย จริงๆถ้าเป็นแบบปกติผมน่าจะตกลงมาแล้วตายเลยอะไรเงี้ยเพราะมี fall damage แต่พอมีไอ้นกนี่มาก็ชีวิตดีขึ้นนะครับ ต่อมา ตัวที่3ที่ผมจะแนะนำคือตัวนี้บูชิ ทำไมผมเลือกบูชิรู้ไหม เพราะว่าหนึ่งมันเป็นบอสต้นเกมที่แบบ หาได้ง่ายก็คือบูชิหาได้จากตรงนี้ อ้าวไม่ใช่นี่จอมันไทย บูชิหาได้จากนี่ตัวนี้มันเลเวล23เองบูชิ สิ่งที่มันเก่งเลยคือ1มันฟันแรง2คือมันเท่3เลยคือนี่มันมีเผาไฟ2 handwork 1ไม้1แล้วก็เก็บของอีก2คืออันนี้ดีมากนะเผาไฟก็ได้ช่วยสร้างของก็ได้ตัดไม้ก็ได้เก็บของที่ตกตามพื้นก็ได้ ผมก็เลยเรียกใช้บูชินะครับ ต่อมาตัวที่3ที่ผมแนะนำก็คือไวเวิร์นอันนี้สำหรับแบบคนที่ต้องการเดินทางไกลแต่ว่าผม พอดีเซิร์ฟนี้ผมไม่ได้ใช้ไวเวิร์นก็เลยแบบไม่มีที่ขี่มันนะครับ ไวเวิร์นนี่ก็เอาไว้บินข้ามทวีปหรือบินไปแบบ ด้านน้ำไกลๆอย่างแบบไปจับหมีกิสโบตรงเนี้ยก็โอเคนะ ถ้าแบบแรกๆมาเราไม่มีเราเลยอยากได้กิสโบก็บินไปเลยใช้ไวเวิร์นเนี่ยบินไปแต่อาจจะช้าหน่อยนะครับ มันก็เลยเป็นตัวที่สำคัญแถมมันมีท่าเผาไฟ ท่าเผาไฟมันแรงอะครับ ผมแค่รู้สึกว่าบอสแบบสมมุติเราจะคำนวณเลือดอย่างเงี้ยเราก็ใช้เผาไฟของ Wyvern ในการคำนวณเลือดได้ แบบให้มันติด burn บางทีเลือดเหลือ500อย่างเงี้ยแต่พอติด burn มันอาจจะเหลือแบบ100หน่อยๆก็เลยคิดว่าน่าจะคุ้มกับหลายๆคนที่ใช้ ต่อมาตัวอันนี้กี่ตัวนะ4ตัวแล้วปะ ต่อมาอีกตัวหนึ่งคือตัวนี้ ตัวนี้มันคือบอส เฟงลูปนะครับ ตัวนี้คือดีมาก ผมพูดตรงน่าจะเป็นตัววิ่งที่ดีที่สุดในเกมณช่วงแรกๆเลยก็ว่าได้นี่เพราะมันโดดจำได้2ทีเห็นไหมผมจำที่เดียวขึ้นหน้าผาได้เลยแล้วคือวิ่งเร็วมากนี่ กด F แล้วก็คือแบบโอ้โหจรวดปุ้งปุ้งกระโดดตุงลุง2ทีถึงบ้าน แล้วก็ตัวนี้ก็ใช้ในการเดินทางดี แล้วก็ skill อาจจะไม่แรงมาก แต่ว่าวิ่งเร็วก็เดินทางสบาย ต่อไปตัวที่5ตัวที่5แล้วปะนี่5ตัวละ ต่อไปตัวที่6นะครับ ก็จะมีถ้าเอาไว้สู้บอสก็จะเป็นเฟลเบล ตัวนี้ก็จะเป็นบอสเหมือนกันบอส map ตรงนี้ แถวๆนี้แหละจำไม่ได้อยู่ตรงไหนเนี่ย ประมาณเนี้ยเฟลเบลอยู่แถวๆเนี้ย เก่งมากพุ่งตรง เก่งกว่าแบบบางตัวอีก แล้วก็อันตัวที่6ตัวที่7ก็จะมีกิสโบลจับมาแล้วก็เอามาใช้ ติดปืนกลให้มันก็จะเก่ง ตัวที่8ก็คือเพนคิงทำไมผมถึงเลือกเพนคิงเพราะว่าเพนคิงมันผสมแล้วได้อนุบิส เนี่ยผสมออกมาแล้วได้อนุบิสอย่างเงี้ยเนี่ยอนุบิสมันคือมีมือ4แล้วมีมือ4มีขุด3แล้วก็มี เก็บของ2คือดีมากอันเนี้ยสร้างเร็ว แบบสมมุติเราทิ้ง gunpowder ไว้ที่ฐานอย่างเงี้ยแล้วก็อนุบิสออกมาแบบช่วยสร้างแป๊บเดียวก็เสร็จอะไรอย่างเงี้ยหรือแม้แต่แบบเรา craft ของอะไรอย่างเงี้ยแป๊บเดียวก็เสร็จก็คือใช้เพนคิงเพศผู้หรือเพศเมียผสมกับบูชิเพศผู้หรือเพศเมียแต่ว่าสองตัวนี้ต้องคนละเพศกันนะครับ ผมทำคลิปแล้วแหละผสมอนุบิสอะแล้วอีกอย่างหนึ่งคืออนุบิสเนี่ย skill มันแรงมากผมลองแล้วแบบโอ้โห แรงเวอร์วังอลังการมากเลยอนุบิสอะ เนี่ยผมก็มีทั้งสองเพศแต่โอเค skill อาจจะห่วยๆหน่อย โอเคหลังจากนั้นก็ใช้ ช่วงต้นเกมช่วง30ก็จะใช้โรบินควีนอีกตัวหนึ่งก็ skill แรงด้วยแล้วก็ตัวนี้ก็ตัวปราบบอสก็คือจะใช้โรบินควีนกับ โรบินควีนทิ้งไว้ในบ้านไม่ใช่กลับดิ โรบินควีนทิ้งไว้ในบ้านเพื่อปราบบอสแล้วก็มีไอ้นกตัวนี้อีกตัวหนึ่งที่ผมใช้ประจำก็คือเอาไว้ คือนกตัวนี้มันบินเร็วกว่าไวเวิร์นไงผมก็เลย จับมาแรกๆเนี่ยเอามาใช้ก็คือ ก็เร็วกว่าไวเวิร์นอ่ะมันไม่มีทางเลือกอ่ะแต่ว่าเดี๋ยว late game ต้องไปจับตัวอื่นเพราะตัวนี้มันก็ช้าแหละ แล้วก็ ตัวที่สู้บอส อ่ะผมหมดตัวที่เอาไว้เขาเรียกว่าอะไรนะ ผมหมดตัวที่เอาไว้ขี่แล้วเอาไว้ใช้แล้วต่อมาตัวที่เอาไว้สู้บอสดีๆนะครับ1เลยเฟลเบลเมื่อกี้อธิบายไปแล้ว2เลยบูชิโอเคเมื่อกี้อธิบายไปแล้วแต่ว่าบูชิก็ถ้าเกิดแบบ เรารู้สึกว่ามันเอาไว้บ้านดีกว่าเนอะก็ทิ้งไว้บ้านบูชิก็จะเป็น combo ประมาณนี้3ตัวนี้ก็คือเป็นตัวที่ไว้เดินทางอีก2ตัวก็จะเป็น1อนุบิสมั่ง หรือโอเคมีตัวพอมีแฟงลูปแล้วก็ใช้แฟงลูปแทนหมาใช่ไหม มันก็จะเป็นอนุบิสกับ โรบินควีน หรือเป็นแบบเบลเวลโรบินควีนก็ได้ถ้าเกิดใครยังไม่ได้อนุบิสอะไรอย่างเงี้ยครับ คือแค่2ตัวนี้ก็แรงแล้วอะโรบินควีนในท่าพายุนี่คือแรงมากนะ แล้วก็ หมีกิสโบก็พอใช้ได้ แล้วก็ถ้าจะแบบ สมมุติเรายังไม่มีตัวขุดดีๆก็จะเป็นเต่านี่ขุด3แรกๆก็คือใช้ดีเลยแต่หลังๆผมคิดว่าไม่ได้ใช้แล้ว แล้วก็ มีนกตัวนี้ส่งของเก็บของอย่างเดียวคือบางคนน่ะจะเห็นว่า เราอ่ะ ใช้พวกบูชิอย่างเงี้ยไม่มีเก็บของ2ก็จริงตัดไม้3แต่ว่าแม่งชอบไปตัดไม้เว้ยแม่งจะไม่ค่อยชอบเก็บของ ผมก็เลยมักจะใช้ไอ้นกตัวนี้แต่นกตัวนี้มันทำงานแค่ตอนกลางคืนกลางวันมันหลับ ก็อาจจะแย่ๆหน่อยแต่ก็ใช้ไปเหอะมันใช้ได้ ครับอันนี้ก็เป็นคลิปสำหรับต้นเกมเท่านั้นนะครับผมย้ำนะครับ1ถึง30หรือ1ถึงแบบ ช่วง40เนี่ยเราก็จะใช้มอนเนี่ยอันเนี้ย ตัวนี้ก็ ผมแนะนำอีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้พ่นน้ำอย่างเดียวก็คือถ้าใครมีปัญหาเรื่องน้ำก็ใช้ตัวนี้อย่างเดียว แล้วก็ถ้าใครมีไปจับ2ตัวนี้มาได้ก็โอเคเพราะดู นี่เก็บของ4ฮัลโหลแล้วมี handwork อีก3ตัดไม้อีก3เอ้ย handwork 2ตัดไม้3แล้วมี cooling ด้วย2คือดีมากไอหมีเนี่ย เราข้ามบอสไปก่อนเนอะแล้วก็มี Reptyro แต่อันนี้อาจจะต้อง40บวกๆแล้ว อันนี้ปลูกอย่างเดียวนี่รดน้ำอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยโอเคก็ใครที่ฟักไข่อนุบิสออกมาก็อนุบิสมาได้ทั้งตีบอสแล้วก็ ใช้ทั้งตีบอสแล้วก็ใช้ทั้งแบบอยู่ในบ้านก็โอเคครับแล้วก็มีวอร์บีสตัวนี้ เอ้าไม่ใช่วอร์บีสวอร์ซิก มันเอาไว้ จริงๆตัวนี้หาได้แรกๆจากการซื้อในของซื้อจาก black market ก็ได้แล้วเดี๋ยวค่อยไปหาเอาหลังๆคือตัวนี้ก็หายากอยู่แหละเพราะมันมีน้อยแต่ว่าถ้าซื้อจาก black market ได้ก็ซื้อมาใช้งานก่อน ชีวิตก็จะดีขึ้น ก็ คลิปวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ใครชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากได้คลิปแนะนำอะไรเพิ่มเติมก็พิมพ์มาได้นะครับ เดี๋ยวผมพยายามทำให้เพราะว่าตอนนี้ผมก็เล่นจบแล้วแหละ ก็ไม่ได้นอนประมาณ 4-5 วันอะ เอามันจนจบ <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ ถ้าผิดพลาดประการใดขอโทษไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย